อะไรกันอ่ะ วันนี้เรามาทำลูกประคบสมุนไพร
สวัสดีค่ะ พวกหนูมาจากโรงเรียนกบินวิทยาค่ะ จะมาเรียนรู้เกี่ยวกับการทำลูกประคบว่าต้องทำยังไง
ค่ะก่อนอื่นนะคะในการทำลูกประคบเราต้องรู้จักสมุนไพรที่ใช้ในการทำลูกประคบเนาะวัตถุประสงค์ของการประคบนะคะทางการแพทย์แผนไทยเนี่ยคือการนำสมุนไพรเนาะมาผสมกันนะคะแล้วก็นำไปทำให้เกิดความร้อนนะคะใช้สำหรับกล้ามเนื้อที่มีปัญหาเรื่องการตึงนะคะเหมาะกับนักกีฬาหรือว่าคนที่มีอาการปวดเมื่อยนะคะเรามาดูสมุนไพรหลักในลูกประคบนะคะส่วนใหญ่จะเป็นสมุนไพรที่มีกลิ่นหอมเนาะแล้วก็มีคุณสมบัติในเรื่องของอาการปวดเมื่อยนะคะตัวแรกเลยที่ขาดไม่ได้ก็คือไพลนะคะไพลเป็นสมุนไพรสีเหลืองเนาะเป็นพืชลงหัวนะคะที่มีคุณสมบัติในเรื่องของการบรรเทาอาการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อนะคะอันนี้ก็จะมีน้ำมันหอมระเหยเนาะมีกลิ่นเฉพาะนะคะในสูตรตำรับนี้เราจะใช้80 กรัมค่ะตัวที่2คือขมิ้นอ้อยนะคะขมิ้นอ้อยจะมีคุณสมบัติในเรื่องของการลดการอักเสบนะคะลดอาการบวมของกล้ามเนื้อนะคะตัวที่3ผิวมะกรูดผิวมะกรูดจะให้ความสดชื่นนะคะมีน้ำมันหอมระเหยเวลาที่เราใช้พวกสมุนไพรลูกประคบเนี่ยก็จะช่วยทำให้เราผ่อนคลายด้วยนะคะ ถัดไปตัวที่4ตะไคร้ตะไคร้คือตะไคร้บ้านนะคะตะไคร้บ้านเนี่ยคุณสมบัติจะไปช่วยลดอาการบวมนะคะเวลาที่เรามีอาการปวดอักเสบเนี่ยบางคนก็คือจะมีการบวมของกล้ามเนื้อร่วมด้วยนะคะตัวนี้ก็จะไปไล่น้ำเนาะทำให้อาการบวมลดลงนะคะ ใบคนที่สอคนที่สอก็จะช่วยลดอาการบวมเช่นเดียวกันนะคะแล้วก็ลดอาการปวดเมื่อยนะถัดไปคือมะขามนะคะใบมะขามเนี่ยจะมีรสเปรี้ยวใช่ไหมคะความเปรี้ยวจะไปกัดเส้นทำให้เส้นที่แบบมีอาการแข็งตึงมากๆนะคะมันหย่อนลงทำให้ตัวยาเนี่ยซึมเข้าไปสู่กล้ามเนื้อได้ดีขึ้นนะคะแล้วก็สุดท้ายขาดไม่ได้ก็คือเกลือนะคะเกลือตัวนี้จะเป็นการนำพาสมุนไพรซึมเข้าไปสู่ในผิวของเราได้ดีขึ้นทำให้สมุนไพรออกฤทธิ์ได้ดีขึ้นค่ะอันนี้ก็เป็นส่วนประกอบของสมุนไพรที่อยู่ในลูกประคบค่ะ อีกตัวหนึ่งคือพิมเสนกระมูลนะคะตัวนี้ก็จะทำให้เวลาที่เราประคบเนี่ยให้กลิ่นหอมสดชื่นนะคะเด็กๆพร้อมที่จะทำหรือยังคะ
พร้อมแล้วค่ะ
โอเคพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มชั่งสมุนไพรกันค่ะ
เสร็จแล้ว มีทัพพีอีกไหมคะ ได้ เสร็จแล้วเอาทัพพีค่ะนี่ทำควัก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 อย่างนี้
คนให้เข้ากันใช่ไหมครับ
ครับ ควักควักควักออกมา
เหมือนกัน
จับที่ผ้าเลยค่ะเชือกวางไว้ ค่ะ เราจะจับหนึ่งหูมาประทบกันอย่างนี้ให้เสมอกัน หูที่สองจับมาให้เสมอกัน นี่เห็นไหมคะ ก็มันจะออกปีกเห็นไหมคะเห็นปีกไหมปีกสี่ด้าน เสร็จแล้ว ขยุ่มค่ะขยุ่มขยุ่มมานี่ทำอย่างนี้ ขยุ่มเลยค่ะ ไม่โดยไม่รวมปีกเข้าไปค่ะขยุ่มนี่เมื่อกี้อยู่อย่างนี้ใช่ไหมถูกค่ะ นี่เมื่อกี้อย่างนี้ใช่ไหม
นึกถึงตุ๊กตาไล่ฝน
รวบค่ะรวบรวบรวบนี่ รวบนั่นแหละถูก รวบเข้าไปเลยค่ะรวบเข้าไป รวบเข้าไปเลย
ช่วยเพื่อนช่วยเพื่อนช่วยเพื่อน
อีกมือจับผ้านี้ไว้รวบอีกคนรวบให้ นี่จับอย่างนี้เลยลูกจับให้มันแบบให้มันสามารถเป็น จับโคนไว้ รวบไปเลยห้าม
เป็นเทคนิคนะ
นี่รวบไปอย่างนี้เลยนี่เห็นไหมมันก็จะออกจุกเนี่ยสี่จุกเนี่ยสี่ด้านเลยเสร็จแล้วเราก็จะทำยังไงก็ได้ให้มันนี่กลมๆค่ะกลมๆโดยมือนี้ก็ขยับไปด้วยเนี่ยมือเนี้ยขยับไปด้วยขยับให้ลูกมันกลมๆอย่างเงี้ยเห็นไหมกลมยัง เสร็จแล้วหยิบเชือก หยิบเชือกค่ะ ร้อย นี่เอานี้เข้ามาในรูเชือก เพื่อนๆช่วยได้นะคะลูกบางทีน้องเขายังไม่ถนัดไอ้เพื่อนอีกคนยังไม่ถนัด ลอดเข้ามาค่ะลอดเข้ามา
มาเรียนรู้ร่วมกัน
นั่นแหละดึงเข้าไปค่ะดึงเข้าไปแน่นๆดึง นี่ เห็นไหมคะดึง ดึงเข้าไปค่ะนี่ดึงเข้าไปให้แน่นๆเลยให้แน่นๆ แน่นนะทุกคนแน่นแล้วนะเสร็จแล้วผูกค่ะผูกหนึ่งครั้ง แยกเชือกออกจากกันค่ะแล้วผูกเพื่อไม่ให้เชือกมันถอยออกจากกัน นี่ผูกค่ะ เห็นไหมผูก นี่ผูกอย่างนี้ค่ะ ผูกกระตุกหนึ่งครั้ง นี่เสร็จแล้วเราจะได้ลักษณะนี้นี่ โอเคตุ๊กตาไล่ฝน
อันนี้มันสบายนะ ไม่เป็นไร ปิดได้เลย
หันเชือกมาให้ตรงค่ะ หันเชือกมาให้ตรงไม่งั้นก็แยกเชือกออกจากกันแล้วมาผูกให้ตรงผ้า ให้มันตรงกลางผ้าค่ะผ้าที่จะม้วนเข้าหากันนะคะ
ใช่ใช่ผู้ชายสองคนไม่ใช่ลูกต้องหันเข้าฝั่งนี้
แม่ไปเป็นพี่เลี้ยงน้องหน่อย ตรงแล้วใช่ไหม นี่เสร็จแล้วนี่เราจะดึงออกมาอย่างนี้ นี่จับวิธีการจับต้องจับอย่างนี้นะคะ นิ้วชี้ออกมาเอานิ้วกลางกับนิ้วโป้ขนีบ ถูก เอานิ้วชี้ขึ้นมาค่ะนิ้วกลางกับนิ้วโป้ขนีบผ้าไว้ทำไมรู้ไหมคะเวลาเราจะผูกขั้นที่สองเราก็นี่พันไปรอบนิ้วชี้ มานี่ จัดขณะที่เราพันเนี่ยเราสามารถจัดเชือกไม่ให้มันซ้อนกันเห็นไหมคะจัดเชือกเป็นแนวเดียวกันได้เลย นี่เห็นไหมคะ แล้วก็เอาเชือกนะคะเอาปลายเชือกสอดลงมา สอด นี่สอด เข้ามาค่ะแล้วก็ดึง นี่ เห็นไหมคะ ทำ3 ครั้งคือได้3 ปอก นี่ครั้งที่2
ครั้งที่3เดี๋ยวจะไปสอนใกล้ๆเลยใจเย็น นี่เห็นไหมคะนี่เราจะได้3 ปอกอย่างนี้3 ปอก4 ปอกก็ได้ค่ะถ้าด้ามยาวก็ได้4 ปอก5 ปอกอะไรก็แล้วแต่เราเลย
เสร็จแล้วกันเชือกมันถอยแยกเชือกค่ะ แยกเชือกมาผูกอีกครั้งหนึ่ง แยกเชือกมาผูกอีกครั้งหนึ่ง กรรไกรของกรรไกรค่ะ เชือกมันยาวเกินไปเราก็ตัดเชือกออก นี่เห็นไหมคะตัดเชือกออกและปลายเชือกเนี่ยค่ะเราก็จะเก็บเข้าไปในด้าม เนี่ยค่ะในด้ามลูกประคบเนี่ยเก็บให้ไปให้มันสวยงาม
ไม่แปลกหรอกถ้าเราทำแบบนี้
นี่นะคะเราได้มาแล้วค่ะลูกประคำ
นี่เห็นไหมปีกมันไม่บานมันถึงได้